นั่งกับแสบอยู่ดี
เออส่งศูนย์เนี่ย
บ่เป็นธรรมดานั่งกันเนี่ย นั่งแบบว่านั่งสิปั่นป่วนเห็นหมอลำผิดกันเห็นไหม
อ่า
เออแต่ว่าหมอลำเขารู้ดีอยู่หรอกเพราะว่าเขามีหลังบ้าน เขามีหลังบ้านหมอลำคณะหนึ่งเนี่ยเขามีแอดมินกี่คนมันไม่รู้จักหรอก ที่เขาจะตามมันนั่น
อ่า
อันนี้ไม่ได้ขู่ เขามีกี่ หมอลำคณะหนึ่งต้องมีแอดมินอยู่แล้วไม่ต่ำกว่า5 หรือ 10 คน เขาตามมันเจออยู่แล้วฝ่ายกฎหมายเขามีอยู่แล้วหนู หนูอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวออกมาเถอะหนูออกมาปะทะความจริงไม่ต้องไปหลบเลย
ยิ่งหลบยิ่งน่า
หนูอย่าเก่งแต่ในโซเชียลสิต้องเก่งต่อหน้าด้วย
สรุปคือยิ่งหลบยิ่งน่ากลัวใช่ไหม
ยิ่งหลบยิ่งน่ากลัวยิ่งหลบเขายิ่งตามหาเขาว่าหนีไปยุ่นมุกบ่เดี๋ยวนี้
ไปอิตาลีแล้วว่ะ
เอออิตาลีเขาว่าไปยุ มุกดาหารนึกใจนี่แหละ ไปถามเบิดแล้วไปถามชุ่มแม่ของแม่ค้า ไปถามเบิด เอาอย่างไรเนี่ย ของผู้ใด
โอ้ยสิมากัน
แต่มาตั้งจะมันตั้งดีให้
มันล่มปองลองลง
ฉันบ่มาก ฉันไม่มักคนมาเหยียดอาชีพศิลปินซึ่งตัวเองก็บ่ได้เกินเข้ามาศิลปิน ตัวเองก็เป็นศิลปินคือกัน เพียงแค่ว่าเจ้าของนั่น มีสิทธิ์ออกมาวิจารณ์ ออกมาเว้าได้ออกมาติดตำหนิติชมได้เพราะว่ามันเป็นคน มีอายุในวงการ แต่ว่าเว้าที่คลิปผ่านคลิปออกมาน่ะมันไม่ใช่ตำหนิมันไม่ใช่ติมันไม่ใช่ติเพื่อก่อ
มันอคติค่ะ
มันอคติ มันด่าแล้วมันด่าลาบล่ามไปถึงแฟนคลับ ลาบล่ามมาถึงการทำงานของคนในวงอีกต่างหากว่าขายคอนเทนต์ เขาก็ขายคอนเทนต์เขาก็ขายกระแส วงเขาจะได้ระดับนี้เขาตั้งอีกวงสองผุนมึงได้ยินไป
ไม่มีวงไหนไม่มีคอนเทนต์ค่ะไม่มีวงไหนไม่ทำกระแสค่ะ
เขาทำคอนเทนต์จนเขาได้ตั้งสองวงแล้วอีหาขาหล่มมึงมาฟังกูเว้า เขาได้เดือนละแสนสองแสนพลคนค้าเงินเดือนหลักล้าน เขาทำงานอยู่ที่นี่เขาไม่ต้องนั่งมาทำให้คนชังเหมือนมึง
คอนเทนต์ป่วย
อีสมองหมอบอีสมองป่วยอีจิตป่วย อีนักวิชาการจิตป่วยมึงสอนคนได้ยังไง อีขาหล่ม
เอาแม่นหยังอีก
คำว่านกเอี้ยงนี่นกเอี้ยงในแถวยโสนี่มันมีเป็นพันๆนกเอี้ยงนะ กูด่ากูไม่ได้ด่าแค่นกเอี้ยงเดียวนะ เนี่ยอันนี้กูไม่ให้ใครรับนะ กูไม่ให้ใครรับคำว่าขาหล่มเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่าให้ไผ กูแซงให้มันหล่มทั้งสองขาผุ่น นี่หนู กูไม่อยากสอนดอกแต่ว่าถ้าเจออีหลาถ้าเจอเธอน่ะเธอคนสิปล่อยคลิปน่ะฉันสิดึงมานั่งเลยฉันสิถามดีๆว่าเธอเฮ็ดเพื่อหยัง เธอมีอนาคตอยู่ติเธอเฮ็ดไปแล้วนั่น ฉันมาเล่นตนพ่อเล่นตนแม่เธอแค่อุตส่าห์ส่งเรียนจนว่าจบเป็นครู
อ๋อ ร อนมาเว้าอยู่เด้มาขอขมาว่า
ขอขมาขอขมาด้วยความ
บ่เออนั่นล่ะขอขมาแต่ว่า
แต่ว่าเจตนาว่า
เจตนาเฮ็ดให้ตั้งใจเฮ็ดให้ดราม่า
เจตนาเฮ็ด ฉันอยากเห็นหน้าพ่อกับแม่เธออยู่หรอกฉันสิบอกว่าอุ้ยลูกเจ้าไม่เฮ็ดจังซี่ข่อยมาเรียนตนเจ้าแท้พ่อกับแม่สิว่าจังซี่
จะมีคนติดตาม
อืม
เจ้าคือสอนลูกเจ้าดีอยู่แต่ว่าลูกเจ้านั่นแหมคือสัวฟากหมาแต่ว่าสิว่าจังซี่
เออ
ความคิดมันได้ซ้ำนี้ติคน ข่อยบ่ได้หยังเอ้ข่อยสร้างมันเฮาอยู่ซื่อๆแล้วมันมาเว้าให้เฮานี่ ทั้งๆที่เฮากะมันก็ฮู้จักอยู่ว่าเฮาเป็นระดับใด ระดับ <coughs> มันก็ยังออกปากเลยว่าเบอร์หนึ่งของโซเชียล
อืม
มันก็ยังว่าเบอร์หนึ่ง แต่ว่ามันเล่นกับเบอร์หนึ่งนี่แหม
เออ
มันกล้าเล่นได้แบบวิธีใด คนเรานั่น ถ้ามีความยิงผยองมันก็ตายย้อนความยิงผยองนี่แหละ บ่ว่าผู้ใด <coughs> ขย้อนมันไปอยู่วงใดบ่ได้ขย้อนมันไปอยู่หม่องใดบ่ได้
เราเคยไปวง
โอ้ยไปอยู่มันบ่ล่ำดังพร้อม
มีวงมาบ่ยายเบิด อ๋อ
เคยร่วมงานกันบ่
บ่ฉันเห็นมันไปโผล่อยู่บ่ล่ำ คณะหนึ่งขอนแก่น
เออ
บ่ล่ำดัง
ขอนแก่นพุ่นล่ะว่าติเออ
ระดับครูบาอาจารย์พุ่นล่ะ จ้า มันก็อยู่นำเขาบ่ได้ดอกมันก็ขยาขาหลมแปะหลมแปะออกมาอยู่นั่นดิ
เออฉันบ่เคยเห็น
จ้า สวัสดีจ้า บ้านนี้ ด้วยเฮาด้วยความเฮาสังเวชเนาะโอ้ยหลมแปะหลมแปะปานนี้ก็ยังว่าลำน้ำหมู
อืม
ลำก็บ่ปานใดดอกว่าเพิ่นว่าทางการร้องการลำเขาบ่ได้รอบรู้ปานนั้น
อืม
ก็ยังถือว่าสอนคนบ่ทันได้ลำท้อ ขี้กากหมานี่ แต่ว่าบังอาจอยากสอนเขา
เออ
อยากเป็นคนรอบรู้อยากสร้างบารมี แต่สร้างบารมีด้วยตัวเองไม่เป็นมาอาศัยบารมีคนอื่นเกิดอย่าทำหนูถือว่าเอาเปรียบสังคมมากเลย ถือว่านี่ให้ขอคิดเด้อถ้าอยากสร้างบารมีอยากให้คนเคารพคอยสะสมไป
เออ คันเราเห็นคลิปยายเวอร์ก็ฟังเล่าเออ
มันดูอยู่แล้ว อย่าข้ามขั้นตอน
อืม
ต้องคอยเฮ็ดไปเฮ็ดไปสะสมไปนี่เห็นบ่นี่จังผู้ใดก็ตามพ่อยุทธพ่อหลอดพ่อแหลมข้าเจ้าคอยสะสมบารมีไปข้าเจ้าโดยที่ว่าได้ข้าเจ้าไปเหยียบหน้าเหยียบหลังผู้ใดขึ้น
แม่น FC เพิ่นสนับสนุนอยู่แล้วแม่นบ่ยายเวอร์
มามีชื่อเสียง ทุกคนเนี่ยพร้อมสิยินดีกับความดี
แม่น อันใดแนวดีเว้าไปเปียงว่าติ
แมน เขาไม่ได้ต้องมาเหยียบใครดังเลยเขาเจ้าสั่งสมบารมีในการสะสมบารมีบ่ต้องไปเหยียบผู้อื่น
ย่องไปเปียงว่าติ
สะสมด้วยตัวเองถ้าคุณอยากมีชื่อเสียงถ้าคุณอยากให้คนเคารพคุณอย่ามาเหยียบหลังคนอื่นสิ คุณมาเหยียบคนอื่นพร้อมที่จะคนอื่นดับแล้วคุณจะดัง
FC เพิ่นก็พร้อมสนับสนุน
คุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ความดังดังได้จังมือเฮ้ยให้กูถามมึงเนี่ยอีสมองหมอก
กระดังชั่วข้ามคืนคือว่า
มึงคือแบบไปแต่งงานเป็นผัวอีลีนาจังมันเลวซะ มาเงินมึงแท้ เอาบ่แม่นเด้ตามจริงข่อยก็บ่อยากตอบโต้หยังเพราะว่าข่อยเงียบมาโดด
เออ
ข่อยมาขิวคำเว้ามันนี่ล่ะมันกระเทย
ฟ้าอีเวอร์บ่เคยด่าไผจักเที่ยเด้
มันกระเทยอุปโลกแฮงแล้วมันเว้าอีหยังมันบ่ฮู้จักความแหม
เออ
เออ
เวอร์สเตอร์รูดบ่เคยเว้าใส่ไผจักเที่ยดิพี่น้อง
บ่อันนี้
ใน Facebook ก็บ่เคยโพสต์ว่าข่อยยังงง
แล้วบัดนี้บ่ ยิ่งตัวเองเป็นกระเทยอยู่แล้วเนี่ย
เงียบมาตลอดนะ
ยิ่งตัวเองเป็นกระเทยอยู่แล้ว
ไม่นางไม่เคยโพสต์ว่าใครเลยตั้งแต่รู้จักกันมา
สังคมเขาเพ่งเล็งเด้ว่ากระเทยดังนี้มันสิมาอย่างมีการศึกษา มันสิมาอย่างรอบรู้หรือว่ามันสิมาในทางดีหรือทางร้าย ตกบังเอิญว่าอีนี่มาในทางที่แบบว่าการศึกษาไม่ได้ช่วยทำให้มันสูงขึ้นเลย มีแต่ทำให้มันต่ำลง ฉันขอบอกตรงๆแล้ว คนผู้นี้อีกจังมือหนึ่งสองมือสิบ่มีที่ยืนในสังคมเลย เพราะว่าอย่างไรดีเพราะข่อยสิน้ำจองล้างจองผ่านมันอยู่นี่ครับมันบอกว่าขอโทษ หรือว่ามันมาเศร้า ข่อยเสียวมันดับมิดจัดเลย ข่อยกับมันไผซื้อเสียงหลายกว่ากันให้มาวัดกันซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เออข่อยพร้อมที่สิทำลายล้างคันมันบ่เศร้าอ่ะ
ถอนหากถอนโคนเลยบ่ย
ตอนหักเอา
แม่นหยังอยู่นี่
ผู้จำบ้านมาจะใส่นี่
แม่นหยัง
ผู้จำบ้านฮะ
แม่นหยัง
ด่าคน
ไม่มาให้หักแต่
ด่าเสียพี่
ว่ามาได้สิมีหยังอยู่นี่
ได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ด่ามันซื่อๆนี่ล่ะมันไม่เบียก
โอ้ลมหนาวเว้ย
<coughs> เอาบัดนี้เพลงคลิปสิทธิลิขสิทธิ์
ได้อยู่
ได้อยู่บ่ อะไรพี่น้อง ให้เข้าใจเด้อ
เพลงนี้บ่ติดดอก
สำหรับ ทุกคนในทีมงานเขาทำงาน <coughs> เขาสั่งคอนเทนต์ให้เบิงนี่ขอบคุณเขาที่เขามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเขา <coughs> บ่แม่นออกมาเว้าให้เขาสิ้นกำลังใจให้เขาท้อแท้ อย่าเฮ็ดคือมัน ถ้าพี่น้องอยากเสพสิ่งดีๆ อยากเบิ่งคลิปดีๆ อยากหัวเราะ มาเบิ่งคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องสิรู้ว่าเขาได้สร้างคอนเทนต์อีหลีบอสร้างคอนเทนต์แมน
เป้า
เด้อเขาเป็นหมอลำกระแสอีหลีบอเป็นหมอลำกระแสอีหลีเพราะว่า YouTube เดี๋ยวนี้นี่มีแต่ช่องดังๆ เขาเห็นหยังเขาเห็นเพื่อให้พี่น้องได้เสพข่าวว่าเอ้ยมื้อนี้เขาเล่นไสสถานการณ์มื้อนี้เป็นจังไดจังไดบ่แม่นมาดังแล้วสิมาลบล้างผู้อื่นไม่มี แล้วเราไม่มีนโยบายแบบนี้ ให้พี่น้องจำไว้ว่า เขามาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เขามาม่วนมาซืนอย่าเขามามีดราม่าคืออีสันดานหมานั่นว่า เข้าใจขอบคุณ understand ขอบคุณค่ะ
นี่ ยายเว่อร์พูดได้